สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ มีรถตู้งามๆมานำเสนอให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะคะ คันนี้เป็นตัว Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เรามีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ออกรถวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้า ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรณัฐนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ เบอร์นี้โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะ ช่วงนี้นะคะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วยนะคะ เอารถไปวิ่งทำงานหาเงินกันก่อนค่อยเริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ รับรองว่าซื้อรถกับณัฐนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้นะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สเปคเดิมๆป้ายแดงเป็นโฉมไม่ได้เช้นนะคะ ลูกค้าโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงนะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะฮอนกฮูกสบฤษีเก้าสอง เก้าศูนย์สองสอง กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมสองเส้นนะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ รถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถเช็คประวัติที่มานะคะ จากศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นล้อกระทะนะคะ ได้เป็นล้อกระทะสเปคเดิมๆจากป้ายแดงนะคะ เป็นล้อกระทะนะ ยางนะคะ ขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ช่วงล่างเดิมๆเลยนะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นแบบดิสเบรกนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบดันเบรกนะ โป่งซุ้มล้อนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดเลย ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสเปคเดิมๆป้ายแดงเลยนะคะ ภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า เป็นรถเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะ เครื่องเล่นเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ ลูกค้าดูในส่วนของขอบยางนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยจะเรียกว่ากระดูกงูเนาะนี่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะ รอยโป๊สีแต้มสีไม่มีนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้นะคะ เหมาะเลยนะสำหรับลูกค้าที่จะนำไปวิ่งเป็นรถตู้รับส่งนักเรียนนะ เพราะว่าคันนี้เป็นเบาะสี่แถว สิบสาม ที่นั่งนะคะ สเปคเดิมป้ายแดงเลยนะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า นี่เดิมๆเลยนะ โครงสร้างเดิมนะคะ ลูกค้าดูตรงหน้าต่างเนาะขอบหน้าต่างเนี่ยพวกสปอร์ตเม็ดอาร์ตเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะ สวยๆเลยลูกค้าค่ะ ฝ้าเพดานนะ โล่งๆนะคะ สูงๆ ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะแอร์หลุมแอร์ราวใช้งานได้ปกตินะคะคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ขอบยางด้านบนนะคะ ลูกค้าดึงมาดูในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์ตได้เลยนะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ลูกค้า หรือว่าร่องน้ำฝนด้านบนเนี่ย เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดเช่นกันนะ สภาพสวยเลยนะคะ ใครที่สนใจนะห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ออกวันนี้นะคะ ไปผ่อนอีกทีปีหน้านะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ซื้อรถวันนี้นะคะ เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะ มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยฮอนกฮูกสบฤษี เก้าศูนย์สองสอง กรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกัน ด้านหลังของรถคันนี้นะคะนี่เลยนะ เป็นเบาะสี่แถวนะคะ เบาะด้านข้างเนี่ยพับเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้นะ หรือว่าอยากจะเอามานั่งใช้งานนะคะ ก็วางลงนั่งได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของคานด้านหลัง จุดเม็ดอาร์ตด้านหลังนะคะ ลูกค้ามีให้เห็นเด่นชัดเลยกันชนสีเดียวกับตัวรถ ตัวคานสแตนเลสนะคะ ตรงพื้นเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ไฟนะคะ เดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคอิโตะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตด้านข้างนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ สติกเกอร์คำเตือนตรงเบ้าโช้คมีให้เห็นนะคะ ลูกค้า หรือว่าดูหัวน็อตด้านบนนะคะ หัวน็อตเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อจุดเม็ดอาร์ตเนี่ยเดิมๆเลยนะ ไฟท้ายอีกหนึ่งฝั่งนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ยี่ห้อไทโคอิโตะเช่นกันนะคะ เป็นสเปคเดิมๆป้ายแดงเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าราคา เจ็ดแส นห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ หรือใครที่อยากได้รถตู้ไปแต่ง วี ไอ พี นะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะลูกค้า เพราะว่าเวลาที่ทำเบาะ วี ไอ พี หรือว่าไปแต่ง วี ไอ พี เนี่ย เขาจะต้องรื้อพื้นรื้ออะไรใหม่หมดแล้วนะคะ อันเนี้ยก็คือตอบโจทย์เลยนะลูกค้า จะได้ไม่เสียดายของด้วยเนาะ อันนี้สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ เดิมทีสเปคเนี้ยที่เขาใช้อ่ะจะเป็นหน่วยงานของตำรวจนะคะ พวกข้าราชการตำรวจนะที่เขาจะใช้รถสเปคประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นสเปคเดิมๆนะคะ ป้ายแดงนะ ไม่ได้ตบไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ คันนี้สภาพสวยๆนะคะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์ของรถคันนี้กันนะคะ ไมล์เนี่ยอยู่ประมาณแสนห้านะ ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ อ่ะ สตาร์ทเครื่องให้ดูเลย เลขไมล์คันนี้นะคะ ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรนะคะ สี่สิบแปด กิโลเมตร อ่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะคะ ลูกค้า ไมล์แสนห้าสำหรับรถตู้เนี่ย ณัฐมองว่ามันน้อยมากๆเลยนะ เพราะว่าปกติรถตู้เนี่ยวิ่งกันที แปดแสน เก้าแสน ล้านโลก็มีนะคะ เน้นวิ่งระยะไกลเนาะ ไมล์แสนห้าเนี่ยถือว่าเริ่มต้นเลยนะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นแบบฟรีดาวน์ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ไม่พอนะ ออกวันนี้ไปเริ่มผ่อนอีกทีปีหน้าเอารถไปวิ่งทำงานหาเงินกันก่อนนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่นะราคาหน้าป้ายสคบ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะ ได้ล้นๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันลูกค้า อ่ะสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าในส่วนของหัวน็อตนะคะ ตรงแก้มด้านในเดิมๆสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ซีลเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะ สติกเกอร์คำเตือนตรงฝากระโปรงมีติดอยู่ครบเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะ หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ ลูกค้ามีให้เห็นชัดเจน แผงจิ้งหรีดนะคะ ไม่มีสีซีดเลยนะคันนี้ตัวอินเตอร์เดิมๆนะคะ ตาปั๊มโตโยต้ามีติดชัดเจนนะ มาร์คแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ อินเตอร์ไม่มีล้มนะคะ คานหน้าเดิมๆนะ ไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีชนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ ตรวจสอบเจอนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถของเราที่ซื้อไปเนี่ยมีชนหนัก มีพลิกคว่ำมีจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ รถที่เราคัดคุณภาพคัดเกรด เอ ทุกคันแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวณัฐเปิดให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะมาดูเลย ในส่วนของเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อเดนโซนะคะลูกค้า เครื่องยนต์เดนโซขนาด สี่ สูบนะคะ สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะ พวก mark แต้มสีจากโรงงานเนี่ย มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มด้วยโครงสร้างเดิมๆนะคะคันนี้สภาพสวยเลยแผ่นเพจของรถนะคะนี่มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนรถปี สองพันสิบเจ็ด ตรงปีนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยลูกค้าคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ มือเดียวนะนี่ อันดับที่สองเนี่ยจะเป็นเพชรยนต์แล้วนะคะ เพราะว่าอันดับแรกเนี่ยเป็นชื่อของของบริษัทรถเช่าที่เขาให้หน่วยงานเช่าเนาะนี่ก็โอนเข้าเพชรยนต์เพื่อจัดตั้งขายนะคะ วางจำหน่ายนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รถตู้ที่เพชรยนต์นะ เยอะที่สุดในย่านมีนบุรีแล้วนะคะ ลูกค้ามีรถให้เลือกเกือบ หกสิบ คันเลยนะคะ มีเยอะมากนะลูกค้าใครที่มองหารถตู้อยู่นะคะ หรือว่าสนใจเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ณัฐยินดีให้คำปรึกษานะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ สนใจนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ ลูกค้าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ กับตัว Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้า เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่เพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ออกวันนี้นะคะ เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ เอารถไปใช้วิ่งงานหาเงินกันก่อนแล้วค่อยเริ่มผ่อนค่างวดนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ